สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทุกคนมาพบกับช่องน้องมน Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องมนก็จะพาทุกคนนะคะมาที่สวนแตงโมนะคะ วันนี้มาเที่ยวสวนแตงโมนะคะ แตงโมเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวน้องมนก็จะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าสวนแตงโมแม่ฮ่องสอนเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มีรสชาติหวานอร่อยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวน้องมนพาไปชมอยู่ข้างหลังนะคะ วันนี้มีคนมาเป็นเพื่อนนะคะ เนี่ย ไปกันเลยค่ะ ปิงปิงกับชิงชิงมาทำอะไรเนี่ย
มา มาดูแตงโมค่ะ
มาดูแตงโมเหรอ ชอบกินแตงโมเหรอ
ค่ะ
นี่นะคะ ทางนี้ก็จะเป็นสวนแตงโมหมดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวน้องมนต์พาไปดูนะคะ
ไม่
อันนี้ก็จะเป็นแตงโมใหญ่ๆเลยนะคะ
ไง นี่ค่ะ
นี่
แตงโม
แล้วก็ยังมีทางนี้
แตงโมใหญ่
แตงโมลูกใหญ่ๆ
แตงโมใหญ่
ลุงเขาบอกว่าเวลาเวลาเด็ดนะคะ ต้องดูที่ที่สายตรงนี้นะคะ ต้องดูที่สายตรงนี้นะคะว่า ถ้าสายตรงนี้เริ่มจะแห้งแล้วนะคะ ถึงจะเด็ดได้นะคะ ถือว่าข้างในนะคะ มีเนื้อเยอะแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ เย็นสดชื่น แตงโมลูกงามงาม นี่นะคะ ลูกใหญ่มาก อันนี้เขาก็จะใส่แบบปุ๋ยธรรมชาติเลยนะคะ ใหญ่มากทุกคน นี่นะคะ แตงโมลูกใหญ่มากทุกคน นี่เลย แตงโม
ไปนะคะ
เดี๋ยวน้องมนต์ก็จะมาผ่าดูนะคะ ข้างในข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะ อันนี้แบบสดๆในสวนเลยนะคะ อุ้ยหอมมากค่ะทุกคน แดงอ่ะนี่น่ากินมากทุกคน แตงโม ชิม อ่ะ นี่นะคะทุกคนเปลือกเปลือกแบบไม่ค่อยหนามากนะคะ แต่เนื้อเยอะมากอ่ะ หอมมาก หอมมากเลยนะคะ นี่นะคะ ชิมก่อนนะคะ อืม หวานมากทุกคน เขาแบบหวานมากนะคะ แล้วก็ฉ่ำมากด้วยนะคะ น้ำเยอะมากนะคะ อร่อยมาก อร่อยไหมปิงปิง
อร่อย
หวานไหม
หวาน
ชิชิงอร่อยไหม
อร่อย
อุ้ย วันนี้มาแดงทั้งตัวเลย
แตงโม
แตงโม
แตงโมลูกใหญ่ๆ
แตงโมลูกใหญ่ๆเหรอ
แตงโมลูกใหญ่อะ
ร้องเพลงแตงโมให้ฟังหน่อย
แตงโม ลูกใหญ่ๆเกิดขึ้นมาแตงเล็กๆจำไว้จะพูดเด็กๆจำไว้จะพูดเด็กๆแต่แตงเล็กๆแตงพ่นใหญ่
<laughs> โอ้อันนี้คือเพลงแตงโมใช่ไหม โอ้ย อร่อยเลย อืม <laughs> กินคาสวนเลยนะคะ ก็พาเด็กๆนะคะ มามาดูสวนแตงโม แล้วก็มาดูวิธีการปลูกมาดูการ ปลูกแตงโมนะคะ กว่าจะได้กินอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นมะเขือเทศของมะเขือเทศไทยใหญ่นะคะ ที่เขาเรียกกันนะคะ เป็นมะเขือเทศแบบเปรี้ยวนะคะอันนี้ เยอะมากอะทุกคน นี่นะคะ นี่นะคะคุณ ตรงนี้นะคะจะมีแบบสวนผักออร์แกนิกนะคะ ซึ่งเป็นสวนผักเล็กๆนะคะ อุ้ยมีเยอะมากอ่ะ มีเยอะมาก มีหลายอย่างมากนะคะ ทุกคนตรงนี้ นี่มีผักหลายชนิดมากเลย อันนี้เป็นขึ้นช่ายนะคะ ใหญ่มาก สวยงามค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะปลูกหลายอย่างมากเลยนะคะ ของที่สวนแตงโมตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีผักสลัดด้วยนะคะ น่ากินนะทุกคน แล้วก็ ดูแบบกำลัง กำลังอ่อนๆนะคะ ผัก ว้าว นี่เลยนะคะ ผักสลัดค่ะเยอะมากเลยนะคะกำลังอ่อนๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นต้นกล้า ขึ้นช่ายนะคะ หอมมาก ที่มาเที่ยวสวนแตงโมวันนี้นะคะ ดีมากนะคะ แล้วก็ได้มาเห็นการปลูกผักแบบ อันนี้แบบสมัยใหม่นะคะ เป็นแบบออร์แกนิกมากเลยนะคะ ส่วนแถบทางนี้นะคะส่วนแถบทางนี้นะคะ ก็จะเลี้ยงวัวกันนะคะ นี่เลยนะคะ ส่วนทางนี้นะคะน้องมนก็พาทุกคนนะคะ มาดูการปลูกการปลูกผักสลัดนั่นเองนะคะ มีหลายสีมากเลยนะคะ มีสีแดงสีเขียวนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นผักปลอดสารพิษนะคะ ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ นี่ทุกคนน่ากินมากเลยนะคะ แล้วก็ผักกำลังอ่อนๆเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวน้องมนต์พาไปดูนะคะ ข้างในเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ทุกคนสีสวยมากเลยอ่ะ ส่วนทางนี้นะคะ ทุกคนทางนี้ก็จะเป็นผักกาดขาวนั่นเองนะคะ นี่เลย น่ากินทุกคน อันนี้จะเป็นผักกาดขาวนะคะ ผักคะน้านะคะ นี่ เดี๋ยวน้องมนต์ให้ดูใกล้ๆนะคะ น่ากินไหมอ่ะ เห็นแล้วหิวเลยนะคะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นผักคะน้าหวานนะคะ เยอะมากทุกคน